มีสกู๊ปพิเศษของเรานะครับป้ายบอกตำนานวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองนะครับตลาดเก้าห้องเอ๊ะนะครับทำไมตลาดนี้มีเพียงเก้าห้องหลายคนสงสัยมากย้อนอดีตไปตำนานอย่างไรนะครับท่านติดตามดูครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงตลาดเก้าห้องแล้วนะครับ ที่นี่มีอายุกว่าร้อยปีแล้ว แต่ก่อนบริเวณนี้นะครับ ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านเก้าห้อง ที่มาและที่ไปของที่นี่จะเป็นอย่างไร มาติดตามพร้อมผมกันเลยครับ ห้องแถวไม้สถาปัตยกรรมไทยปนจีนเก่าแก่อายุกว่าร้อยปีจำนวนห้าสิบห้อง ภายในตลาดเก้าห้องตำบลบางปะม้าอำเภอบางปะม้าจังหวัดสุพรรณบุรี เมื่อในอดีตมีความรุ่งเรืองอย่างมาก เพราะการติดต่อซื้อขายสินค้าระหว่างไทยจีน จะใช้เส้นทางเรือล่องในแม่น้ำท่าจีนเป็นหลัก นายอภิชาติชโลธรนายกเทศมนตรีตำบลบางปะม้าเล่าว่า ที่มาของชื่อตลาดเก้าห้อง มาจากการเรียกชื่อบ้านหลังหนึ่งที่มีเก้าห้อง สร้างโดยนายหงหรือนายบุญรอดเหลียงพาณิชย์ชาวจีนที่ได้แต่งงานกับหลานสาวของขุนกำแหง และได้สร้างบ้านริมแม่น้ำท่าจีน เป็นบ้านทรงไทยปัญญา ภายในบ้านแบ่งห้องพักจำนวนเก้าห้อง ด้านหน้ามีแพใช้ติดต่อค้าขายจนร่ำรวย ต่อมานายบุญรอดขยายกิจการสร้างตลาดบนบก อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำท่าจีน ตรงข้ามกับบ้านพัก ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงเรียกว่า ย่านบ้านเก้าห้องจนติดหู และถูกนำมาใช้ตั้งเป็นชื่อตลาดบนบกในเวลาต่อมาว่า ตลาดเก้าห้อง
นี่เป็นแม่น้ำท่าจีนเป็นเป็นท่าเรือใช่ไหม
ครับติดกับแม่น้ำท่าจีนครับเป็นท่าเรือเก่าฮะเป็นท่าเทียบเรือแล้วก็
ครับ
นายบุญรอดเนี่ยก็อยู่ในแพ
ครับ
ฮะแล้วตอนหลังก็อพยพมาสร้างตลาดเก้าห้องขึ้นมา ครับตลาดเก้าห้องก็มีตำนานที่ เป็นไฮไลท์ก็คือหอดูโจร
อืมหอดูโจรนะครับ
ครับตลาดเก้าห้องเนี่ยปัจจุบันก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวคือเป็นตลาดเก่าร้อยปี
อืม
ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ตลาดเก้าห้อง เปิดให้คนในชุมชนนำสินค้ามาวางขายให้กับนักท่องเที่ยว อย่างเช่นสริสาดวงจันทร์ อดีตครูบำนาญคนนี้ เปิดร้านขายผลิตภัณฑ์ทำจากสมุนไพร ทั้งสบู่น้ำฟักข้าว ยาสระผมน้ำมันมะรุม สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว
แล้ว
แต่เสาร์อาทิตย์นี้ก็
ใช่ค่ะเพราะที่นี่เป็นที่อยู่อาศัย
อ๋อส่วนมาก
มันเหมือนเออเหมือนภูมิทัศน์
ครับ
โอเคเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ทุกร้านก็โอเคเริ่มเปิดแล้ว
อืมครับ
แต่แต่ตอนนี้ดีกว่าดีกว่าตอนก่อน
<laughs> หอดูโจรเป็นอีกหนึ่งจุดประวัติศาสตร์ตลาดเก้าห้อง ซึ่งนายบุญรอดได้สร้างหอก่ออิฐสูงประมาณตึกสี่ชั้น ใช้ขึ้นไปสำรวจตรวจตราป้องกันกลุ่มโจรที่จะเข้ามาลักขโมยของในตลาด เนื่องจากมองเห็นได้โดยรอบ ทั้งทางน้ำและทางบก ปัจจุบันหน่วยงานท้องถิ่นบางปะมายังคงอนุรักษ์ตลาดเก้าห้อง ให้เป็นตลาดคู่ชุมชนให้กับนักท่องเที่ยวได้มาแวะเยี่ยมชม สามารถคุ้มทรงธรรม สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
เชิญชวนไปเที่ยวด้วยนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลนะนะเอานะครับขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศนักตบสาวไทย